สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยเสียงเขียดห้องสนั่นอยู่ หมอใจมาซับน้ำพี่หมอ
ไปพี่น้อง
ซับกองก็เมียนได้ใจจะสะไปนั่นอะไร กองกันเว้นจูดอยู่ข้างหน้าสิ เนี่ยพี่หมอบลายพี่น้องเอ้ยบดำแล้วก็ยันเหยียบ อืม สมาอ้วนแท้เนาะพี่น้องน้ำหนักขึ้น จากเบิ่ง ตอนท้องทำอิฐตอนท้องทำอิฐนี่ ท้องทำอิฐน้ำหนักลงพี่น้องปกติน้ำหนักซาซุยนะหาสิบหาสิบหกหาสิบเจ็ดโลเนาะ ลดลงเรืออยู่หาเออมัน หกสิบหกโลเนาะปกติขั้นบอกกินเขาหกสิบห้าโลตอนบ่ทันท้อง เออตอนท้องใหม่ๆแม่พี่น้อง บาดนี้มาลดลงเรือหกสิบสี่โล บาดมาขึ้นบาดนี้เจ็ดสิบสี่โลพี่น้อง ปัจจุบันนี่น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบสี่โล สิเอาให้มันหอดแปดสิบพี่น้อง มันขึ้นเองมันได้พี่น้องแท้ก็บ่ได้กินหลายเนาะ มันอ้วนเนาะมันอ้วนมันหนักขนาดนี้มันก็ขึ้น นักท้องก็แม่น น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น สุดท้ายไก่ตัวนั้นเพิ่นมานอนยังอยู่เนาะ เขาก็เริ่มเคี้ยวกันแล้วพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งเขา นี่แหละพี่น้องชีวิตเช้าหน้าตื่นเช้ามากกะเลาะน้ำหน้า เสียหยาพี่หมอบ หันหน้ามาดูสิแคปเชอร์จักบาทนี่ หันมาไหมโอ้ยไผสิมาไวปะนั่นเหรอเนาะ มันเป็นยุงกินเลือดได้ แนมปรับหันปึบ อุ้ยเสียงกบเขียดห้องพี่น้อง ฝนกระตกเป็นพลอยอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นพลอยเป็นพันอยู่ โอ้ยเอียงไปมาบัง กบเขียดฮ้องสนั่น หวั่นไหว ดีใจฝนตกใหม่จ้ะพี่น้อง บ่ว่าแต่กบแต่เขียดคนก็ยังดีใจเรียกเขาหน้าเริ่มเคี้ยวแล้วได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เริ่มเคี้ยวเริ่มงามแล้ว ตอนนี้ก็มีผลยินลิ้นเป็นหยีๆหั่นแหละพี่น้อง ส่วนก้าเฮาก็ถือว่าพอลกแล้วเนาะใหญ่ ใหญ่กว่าม้วนที่ลกไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งไหม ม้วนที่ลกไปดำนะมันยังน้อยกว่านี้ แต่ว่านี่นะใหญ่แล้ว ผู้เขาเจ้ามีน้ำผู้เขาเจ้ากระไทยดำสนั่นอยู่ แต่ว่า นายังบ่ทันมี มันยังดูดน้ำบ่อิ่มซ้ำ ห้องอยู่หน้าดำบ่ได้นี่ ไปเราไปเบิ่งก่อน อืมหมักแตงสุกพี่น้อง หมักแตงสุก เสียงกบเขียดห้องอันนี้สิเป็นเสียงเขียดพี่น้อง ออดออดออด โอ้ยมีน้ำหงเลย มีน้ำหงเอาเจาะไอ้แจะบ่ตายแล้วบาดนี้ ฟื้นคืนชีวิตเบิดแหละ กระปูกัดลายพี่น้องเอ้ย ห้อยกระปูกัด หญ้ากำลังเกิดโอ้ย ฮึมกบหน่อย กบหน่อยพี่น้องพุ่น กบหน่อยอยู่หัน สิตายแล้วนั่น ตายกับโลกมาสามอ้าวพี่น้องเอ้ย ได้สามคูปีลกหญ้าคูปีเพื่อสิได้กินข้าว ดำแล้วผัดยังกระปูมากัด ก็สาม สามแล้ว ผัดยังลกหญ้า แนวนั้นได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาเพื่อสิได้กินข้าวนะ บ่แม่นว่าดำและถิ่มและขว้าง บ่บ่ได้กินแบบนั้นพี่น้องเอ้ย ได้กินแต่มันก็บ่งามเนาะเราบ่ใส่ใจมัน หน้านาผู้ใดน้อนี่ตายเบิดแหละ หน้าปลาดำมีน้ำนะ มีน้ำหลายไร่แล้วได้นี่หน้าปลาดำนี่ เพิ่นสิได้ดำแล้วได้นี่ ท้องฟ้าก็ ขี้เมฆยังดำยังปั่นยังป่วนอยู่เนาะ ถือว่ายังบ่อยากตกฝนนี่บางทีมื้อแลงมันเล่งลงมาให้ กาปลาดำก็สิคืนแหน่แล้วพี่น้องนะมันตาย ทั้งตายทั้งหญ้าเกิดแล้ว โอ้ ถ้าแม่นฝนบ่ตกบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินน้ำแท้ๆปีนี้ ยายน้อยโลกกาบ่เนาะ สีตา งามอยู่ เออ มีหงเอาเจาะไอ้แจะตำให้หนอกให้หน้ามีเนี่ยแหล้ว อืมพี่น้องมาละขี้นก เรือหมากสไลด์บ้านเฮาห้อง แต่บ่มีผู้ใดกินดอกมันขม บ่ค่อยมักปานใดพี่น้องเอ้ย ใบมันนะเอาไปแกงใส่อ่อมใส่ปลาอ่อมใส่กบ แกงใส่เห็ดปวกได้อยู่ ลวกกินกับแจ่วนึ่งกินกับแจ่วก็ได้อยู่เนาะ แต่ว่ากินหมากมันสดๆบ่ค่อยมีผู้ใดมักปานใด เฉพาะในเฮือนพี่น้องคันไปหน่วยอ่อนมันไปกอกไปแกงน่ะกินอยู่ แต่ก็ใส่เพราะเป็นพิธีเนาะพี่น้องสิบกว่าใบมันก็ขมเลย บ่ค่อยมีคนมักปานใดในบ้านชาวสุรินทร์ มันขมเนาะขมแห้งคันหมากลิ้นไหม้หรือว่าหมากลิ้นฟ้าน่ะ กินอยู่อะนะหมักเลยแหละ นี่มันสุก ในมันก็แตกลง นี่มันหวานนะคะกินมันบ่ บ่กินดอก อย่ามันขม เจ้าเจ้าสิป่นกบบ่ยาย เอาอยู่บ่หมาก หมากขี้หนุกไปกินกับอันป่นกบ บ่เฮาบ่อยากเขาถามเจ้า หมักพริก หมักพริกก็งามเนาะบัดนี้เนาะ เป็นหมากแล้วบัดนี้ยายเอ้ย กักซากอยู่ ถึงไปเบิ่งอาหารเช้ามื้อนี้ก่อนพี่น้อง ว่ามันสิมีอิหยังกิน
อะไรเติบเด้อ
อ่า วาย <laughs> ขึ้นมาเทิงเฮือนพี่น้องยายเงิงเพิ่นกำลังสิทำเมนู อาหารเช้าพี่น้องเอ้ย ส่วนชาซุยกะ มาปาดหมักแตงซุปพี่น้องเก็บมาแต่สวนพู้นแหละ มื้อนี้ยายเงิงมีเมนู
กบน้อย
ป่นกบพี่น้องเอ้ยกบน้อย ใส่หน่อไม้ส้ม
อืมน้ำไม่จบมาทั้งเป็น
ป่นกบซื่อๆบ่ซั่นนะ
ใส่ใบขามอ่อน ขึ้นไปดมมึงดู
อืม
มันปีนอยู่บ่
หากก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดแต่เก่าพ้นบ่ตกกะ <laughs> ในถอแล้วพี่น้องถอน ในขี้สีกนี่พี่น้องเอ้ยพอขอโทษนำห้องอยู่โอบโอบอยู่
มันขับมันอยู่ท่อบ่
<laughs> มันเขานอนอยู่ถอมันมีน้ำเวลาน้ำร้ายอะไรก็ห้อง ต้มกบน้อยปนมื้อนี้พี่น้องอาหารเช้า หากินตามธรรมชาติตามฤดูกาลถ้าเป็นกบเถาป่นก็บ่แซ่บอีกเดะ
แม่นฮะแหละ กบหน่อยมันป่นแซ่บมันดูกอ่อน
อืม กินกินอาหารตามฤดูกาลพี่น้อง ป้าสมบ่ใจได้มากล้วยมาซองหวีซองเครือแล้วก็
มันฮักแล้วตัว
ถือมาใกล้ๆดู
แบบ
แล้วมาโยกมึงดู อย่าพี่วางนี่ ป้าโถทั้งกล้วยง่าวและกล้วยนะยกขึ้นสูงๆ เออ <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี